เอ่อวิดีโอตัวนี้จะไม่เชิงว่าเป็นวิดีโอรีวิวสักเท่าไหร่นะครับ มันจะคล้ายๆกับเอ่อวิดีโอ F หนึ่ง ศูนย์ สี่ J Starfighter ที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้ คือวิดีโอตัวเนี้ยมันไม่เชิงว่าเป็นรีวิว แต่มันเหมือนมันเป็นแบบบ่นแล้วก็พูดถึงปัญหาของเครื่องบินลำนี้ให้ฟังกันนะครับ Aardvark นะครับ F หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Aardvark เป็นเครื่องบิน Strike Aircraft นะครับที่เข้ามาในช่วงอัปเดตของ Kings of Battle มันถือว่าเป็นหนึ่งในขวัญใจมหาชนเลยนะครับ ในตอนที่มันมาแรกๆนะ ทุกคน hype กันมากๆ เพราะว่าคือมันเป็นเครื่องบินที่มี bomb load ที่เยอะที่สุดในเกมในตอนนี้เลยนะครับ คือ bomb load ของเครื่องบิน World War ทู เก่าๆเนี่ยคือชิดซ้ายไปเลยอะไอ้เจ้านี่มันมาถึงโหลด bomb ได้แบบว่า สิบ กว่าตันอะไรงี้เลยครับ ซึ่งถือว่าน่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับในตอนนี้ แล้วก็จุดเด่นของมันหลักๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อ wing sweep นะครับ ก็คือปีกสามารถปรับองศาลู่ได้นะครับ แต่ถ้าคุณเอาอาวุธไปใต้ pylon ของปีกนะครับ จะมี สอง pylon ในปีกที่เป็น pylon แบบจุดหมุนได้ แล้วก็จะมี สอง pylon ตรงปลายปีกนะครับที่ไม่มีจุดหมุน แล้วก็มันจะทำให้ปีกเนี่ยไม่สามารถปรับองศาลู่ได้นะครับ ถ้าปีกไม่สามารถปรับองศาลู่ได้นะครับ จะทำให้เครื่องบินเนี่ยมันบินด้วยความเร็วเหนือเสียงไม่ได้ ก็คือเพิ่ม top speed มันไม่ได้นั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือ MARV นะครับ M A W หรือว่า Missile Approach Warning นะครับ สังเกตบริเวณไอคอน อาร์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ จะมีวงกลมเพิ่มขึ้นมาอีกวงหนึ่ง นั่นก็คือวงวงกลมของ MARV นะครับ การทำงานง่ายๆครับ ก็คือมันจะมีกล้องตรวจจับความร้อนอยู่ด้านหลังเครื่องบิน แล้วก็มันจะคอยตรวจหา missile ที่พุ่งมาจากด้านหลังนะครับ แล้วก็จะเตือนในห้องนักบิน ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ และอีกฟีเจอร์หนึ่งของมันนะครับ นั่นก็คือ Counter Measure Slave to MARV เมื่อ MARV ตรวจพบว่ามี missile ตามหลังมานะครับ มันจะทำการปล่อย Counter Measure แบบอัตโนมัติเลย ซึ่งในการปล่อย Counter Measure มันนี่แหละครับ คือปัญหาก็คือ พอมันตรวจพบปุ๊บ มันจะปล่อย Counter Measure ของคุณจนเกือบหมดเลยอะซึ่งผมแนะนำว่าให้ไปตั้งปุ่มแล้วก็ปิดมันนะครับ เออมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ให้มันขึ้นเตือนปกติอะดีแล้ว แต่ MARV มันก็ไม่ใช่ระบบเทพนะครับ คือมันสามารถตรวจจับ missile ได้ในองศาที่ค่อนข้างจำกัดมากๆนะครับ และในบางครั้งนะครับ คุณจะมองเห็น missile พุ่งมาก่อนที่ MARV จะเตือนคุณได้อีกนะครับ ฉะนั้นผมก็ยังแนะนำว่าให้คุณระวัง missile ด้วยตัวเองยังจะดีกว่าครับ แต่ประเด็นหลักๆนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันในวิดีโอนี้นั่นคือประสิทธิภาพการบินของมัน ในช่วงปลายเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับไกจินได้ปล่อยอัปเดตย่อยออกมานะครับ ซึ่งก็เป็นตามปกติครับ เพราะว่ามันก็มีอยู่เกือบทุกสัปดาห์อยู่แล้ว แต่ใน section ของ Aircraft ครับ F หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โดนปรับเรื่องอัตราการเลี้ยวแล้วก็อัตราการไต่ระดับของเครื่องบินนะครับ ซึ่งมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของอาแรงต้านทานอากาศของเครื่องบินเองนะครับ แล้วมันส่งผลยังไงบ้าง สิ่งที่มันส่งผลเลยนะครับ นั่นก็คือการรักษาพลังงานของมันในช่วงความเร็วสูงนะครับ ในช่วงที่คุณมาด้วยความเร็วที่มากกว่าหนึ่งมัคนะครับ ในช่วงที่ปีกของคุณนั้นหุบอยู่นะครับพอเมื่อคุณเริ่มเลี้ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนปีกเนี่ยมันเริ่มกางเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าความเร็วของคุณเนี่ยมันหายลงไปแบบน่าใจหายมากเลย แล้ว ความเร็วมันลดลงไปขนาดนี้ การที่จะกู้ความเร็วพวกนั้นอะที่คุณเสียไปกลับมาได้อะมันยากมากๆเลยนะครับสำหรับ Aardvark เพราะว่าถึงเครื่องมันจะแรงแต่ว่ามันเป็นเครื่องบินที่ใหญ่แล้วก็หนักมากๆ ฉะนั้นในตอนนี้นะครับหลังจากอัปเดตในตัวนั้นนะ Aardvark ในตอนนี้นะครับมันถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพการบินที่แย่มากๆเลย ฉะนั้นครับแนวทางการเล่นของ Aardvark ในตอนนี้ก็คือกลับไปวิ่งควายเถอะครับ ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะครับ ถ้าจะเอาเครื่องบินสายนี้สาย bomber ของอเมริกาเนี่ยผมกลับไปเล่นไอ้ Thunder Chief ดีกว่า สมมุติว่าถ้า Thunder Chief มันได้ flare ขึ้นมาเนี่ย ผมว่าคนน่าจะเล่น Thunder Chief เยอะกว่า Aardvark อีกครับ แล้วยิ่งตอนเนี้ย meta ของ Top Tier เนี่ย โดยเฉพาะ สิบจุดสาม เนี่ย ใน Aardvark เนี่ย ผมพูดผมกล้าพูดเลยว่า สิบ ตาเนี่ย แปด ใน สิบ นั้นอ่ะ ผมจะโดน up tier ไปเจอกับ สิบเอ็ดจุดสาม บ่อยมากๆ ซึ่งถ้าคนที่เล่น top tier อยู่แล้วนะครับ คุณก็รู้ว่า สิบเอ็ดจุดสาม มันนรกขนาดไหนสำหรับเครื่องบิน สิบจุดสาม อย่าง Aardvark แบบนี้ คือเรดาร์ของ Aardvark นะครับ มันไม่ได้แย่นะ จริงๆ มันใช้งานค่อนข้างดีเลย แต่คุณหาประโยชน์จากมันไม่ค่อยได้เลยโอเค มันมีเรดาร์กัน sight อาจจะช่วยให้คุณเล็งเครื่องบินคนอื่นได้ง่ายขึ้น แต่ว่าจรวดของมันนะครับที่สามารถบรรทุกได้สูงสุดต้อง แปด ลูกเลยนะแปด ลูกเลยนะ ในเครื่องบิน สิบจุดสาม แต่จรวดพวกนั้นครับ ทั้งหมดแล้วมันคือ เอ็ม ไนน์ บี อ่ะ ซึ่งคุณจะหาประโยชน์อะไรได้จาก เอ็ม ไนน์ บี อ่ะ แต่ถ้าเต็มที่จริงๆอ่ะคุณพกไปได้แค่ หก ลูกนะครับ เพราะว่า สอง ลูกเนี่ยมันจะต้องพกไปใน bomb bay ใต้เครื่องนะครับ ซึ่งมันจะต้องเอาปืนออกไปด้วยอ้อแล้วก็นั่นก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีหนึ่งของ Aardvark นะครับ นั่นก็คือปืน เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan นะครับที่ติดอยู่บริเวณใต้เครื่อง Vulcan เนี่ยปกติก็เป็นปืนที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆ และยิ่ง Aardvark เนี่ยมันสามารถพกกระสุนไปได้ถึง สองพัน นัดเลยทีเดียวจำนวนกระสุนมันก็เรื่องหนึ่งครับ ถ้าคุณจะไปโจมตีภาคพื้น แต่ถ้าคุณจะเอาไปยิงเครื่องบินลำอื่นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากขนาดนั้นนะครับ ถ้าคุณเลี้ยวตามเครื่องบินคนอื่นไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะส่วนมากคนอื่นจะอยู่ข้างหลังคุณซะมากกว่านะ นั่นก็เป็นประมาณนั้นครับสำหรับเอ่อ F หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Aardvark คือมันเป็นการ nerf แบบเก็บเงียบมากๆเลยอะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คุณไม่ค่อยได้เห็น Aardvark แล้วในตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครเล่นแล้วอะคือจริงๆผมก็ยังเห็นอยู่บ้างแหละครับ แต่ว่าส่วนใหญ่อะพอมันโดน up tier ไปก็ไม่มีใครอยากจะเล่นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้พวกสมองตายที่ซื้อ เอฟ สี่ เอส มาแล้วก็เล่นไม่เป็นนะครับ คือมันไม่ใช่ คือมันเป็นเครื่อง fighter อะมึง มันไม่ใช่เครื่อง bomber มึงไม่ต้องมาแย่งกูได้ไหมอะขอร้องอะเอาไว้ประมาณนั้นก่อนครับสำหรับ F หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็ผมหวังว่าไกจินน่าจะภาวนาแล้วก็ช่วยเครื่องบินลำนี้กลับมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องบินที่ผมชอบมากๆเลย เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ